เลย ยู จี Phone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย
Cookie Store บริการกด gift item และ game pass ต่างๆ rate แปด ถึง rate สิบ มีทั้ง Blox Fruits King Legacy Anime Fighter All Star และยังมีบริการเติม Roblox แบบ ไอ ดี Pass ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
Blox Fruits เกมชื่อดังบนแพลตฟอร์ม Roblox กำลังจะโดนแบนในไทย เรื่องนี้กำลังเป็นที่พูดหนาหูกันเป็นอย่างมากนะครับ เพราะมีบางคนบางกลุ่มเนี่ยเขาเอามาพูดกันใน TikTok ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสนใจสักเท่าไหร่ แต่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรครับ ผู้ชมในช่องของเรียวบอยเนี่ยเข้ามาถามในแฟนเพจกันเยอะนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำแหละ แต่ไปไปมาๆก็คือถามกันไม่หยุดนะครับผมก็เลยลองไปหาข้อมูล ซึ่งจากที่ได้ลองไปหาข้อมูลมานะครับ ก็ต้องพูดกันแบบตรงๆเลย ผมก็ไม่อยากจะทำร้ายผู้เล่น Blox Fruits กันเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรหลีกเลี่ยงความจริงไม่ได้นะครับ ใช่แล้ว Blox Fruits กำลังโดนแบนจริงครับกำลังจะโดนลบออกจริงๆฉะนั้นพวกคุณทำใจได้เลยครับ เพราะตัวผมเองก็ไม่อาจจะช่วยอะไรได้ครับ มันเป็นสิ่งที่พวกคุณต้องทำใจให้ได้ แต่มันไม่ใช่ในตอนนี้และณเวลานี้ครับ ถามว่าทำไม เดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับ ปกคลิปหรือภาพบางอันเนี่ยที่ผู้ชมส่งกันเข้ามาในเพจของผมใช่ไหมว่ากำลังโดนแบนเนี่ย จากที่ผมลองไปหาข้อมูล มันคือคลิปของรุ่นน้องผมนะครับ ก็คือ X ออมสักกลินนั่นเอง ซึ่งเขาได้ทำเกี่ยวกับสามแบบนี้กำลังจะโดนแบนหรือกำลังจะโดนลบอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งตัวออมเนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆนานา ซึ่งเรื่องราวที่ออมเอามาพูดทั้งหมดนั้นเขาก็ได้บอกไว้นะครับว่าเป็นแค่ข่าวลือข่าวปลอมที่ชาว TikTok คนไทยเนี่ยกุเรื่องกันขึ้นมาและออมก็เอามาอธิบาย แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่ออมเอามาอธิบายเนี่ยคนไม่ดูครับ คนดูแค่ปกแล้วก็เอาปกของออมเนี่ยไปอัพลงใน TikTok ครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยกำลังจะโดนแบนแล้วทุกคนทำยังไงดี แล้วคนก็โวยวายกันเต็มเลยครับ ไม่พอบางคนเนี่ยเอาน้องออมนะครับไปด่าใน TikTok อีกหาว่ากุข่าวปลอมทั้งทั้งที่ออมทำคลิปขึ้นมา เพื่อที่จะสยบข่าวปลอมทั้งหลาย แต่กลายเป็นว่าโดนด่าครับจากความหวังดีกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ออมนั้นได้รับความเจ็บปวดไปซะอย่างนั้นแต่ถ้าถามว่า Blox Fruits เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนแบนไหม ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่ามีถามว่าเพราะอะไรเรื่องเดียวเลยครับที่ติ่ง Blox Fruits ไม่ยอมรับความจริง ก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์วันพีซ
Rexy Shop บริการกดไอเทมเกมต่างๆ รับฟาร์มและ ไอ ดี เกม มีทั้ง Blox Fruits King Legacy Anime Fighter และ All Star จำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน เริ่มต้นเพียง เก้าสิบเก้า บาท ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ท่านใดสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ที่ณทุกวันนี้เวลาเราพูดว่า Blox Fruits ขโมยผลงานขโมยลิขสิทธิ์วันพีซมาเนี่ยติ่งก็จะบอกว่ามันถูกลิขสิทธิ์เขาซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วไม่งั้นเขาโดนปิดไปนานแล้วถูกเพราะคุณผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับบางเกมเนี่ยเปิดมาใน Roblox เป็นสิบปีเพิ่งจะโดนปิดก็มีนะครับผมเพราะว่าทางลิขสิทธิ์เขาเพิ่งเล่นงานมีเหมือนกันครับฉะนั้น Blox Fruits ก็เหมือนกันคุณไม่ต้องมาอ้างว่าอุ้ยมันไม่ใช่เรื่องยากก็ให้ Blox Fruits เขาเอาเงินไปซื้อลิขสิทธิ์สิจะพูดให้ฟังอย่างนี้นะครับการซื้อขายลิขสิทธิ์เขาต้องดูด้วยว่าคุณซื้อไปทำไมคุณเป็นใครการจะขายลิขสิทธิ์ให้ใครไม่รู้อิโนอิเนเนี่ยมันมีผลต่อภาพลักษณ์ทางธุรกิจในอนาคตนะครับฉะนั้นการจะขายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวก็ทำได้มันต้องมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ความน่าไว้วางใจทางธุรกิจด้วยนะครับฉะนั้นเลิกมโนว่าจะให้ผู้พัฒนา Blox Fruits เนี่ยเขาไปซื้อลิขสิทธิ์เป็นไปไม่ได้เลยครับบางคนก็อาจจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันถูกมันผิดลิขสิทธิ์ทำไมไม่โดนปิดสักทีก็อย่างที่บอกแหละครับตอนนี้เขายังไม่เล่นงานเดี๋ยวอนาคตเขาก็เล่นงานนะครับเขาเรียกว่าอะไรครับไม่ต้องไปคิดแทนเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับผมที่เขายังไม่เล่นงานก็อาจจะเพราะเขารอดูหลักฐานเก็บข้อมูลเก็บอะไรก่อนนะครับซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำทุกอย่างนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนเกมที่ดีเนี่ยวันหนึ่งโดนขึ้นมาจริงๆก็อย่าไปด่าเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับเพราะคือเขาคือเจ้าของผลงานเขามีสิทธิ์ที่จะ strike หรือสั่งลบได้หมดครับเราเป็นคนที่ไปขโมยเข้ามาเราก็ต้องทำใจให้ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโอเคนะแล้วก็คลิปเนี้ยผมมีเรื่องจะพูดนิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ spoil แล้วกันเพราะว่าสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยมันจะเกี่ยวกับคลิปที่จะลงในวันอาทิตย์นี้นะครับก็น่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่จะเปิดปฏิทินแป๊บอ่าวันที่ยี่สิบสามนะครับผมในวันอาทิตย์เนี่ยช่วงท้ายคลิปนะครับจะมีพูดเรื่องเรื่องหนึ่งไว้อยู่แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะ spoil นิดนึงแล้วกันนะครับแต่จะเอาไม่มากง่ายๆถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกเสียงมันก้องเนี่ยคุณช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าตัวผมเนี่ยได้จัดการอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับและแน่นอนว่าการจัดการเรื่องพวกนี้มันก็ต้องแลกมากับอะไรบางอย่างซึ่งตัวผมเนี่ยยังต้องปรับปรุงมันอยู่นะครับซึ่งก็ต้องใช้เวลาพักใหญ่ๆเลยแหละ
Arc Shop เว็บไซต์บริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้น เติมปุ๊บได้รับทันที เหมาะสำหรับคนเลือดร้อน หรือถ้าคุณอยากหาเติมเกมอื่นๆ ร้านนี้ก็มีให้เติมเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Valorant อาร์ โอ วี แอล โอ แอล และระบบ ไอ ดี Pass กลับมาแล้วพร้อมราคาเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท สั่งซื้อได้เลยที่ Arc Shop
ซึ่งก็แน่นอนแหละ เดี๋ยววันอาทิตย์ที่ สิบสาม คุณได้ดูคลิปนี้คุณก็จะเข้าใจเองนะครับ ไอคลิปไอคลิปที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้คือจะลงวันที่อ่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ แต่คลิปเฉลยเนี่ยจะอยู่ท้ายคลิปของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ และแน่นอนว่าประเด็นของ Blox Fruits ในวันนี้มันหมดแค่นี้แหละครับผม มันไม่มีอะไรมาก คือมันเป็นแค่ข่าวปลอมที่คนไทยกุกันขึ้นมา ซึ่งฝรั่งเองก็ยังงงว่าคนไทยไปหาข้อมูลมาจากไหน เออไอเรื่องที่ว่าผิดลิขสิทธิ์แบบนี้อ่ะมันมันจริงครับผมที่จะโดนปิดอ่ะจริง แต่ว่ามันก็ยังไม่มีข่าวอะไรอัปเดตเลยเพราะเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างโซเนนจัมหรือ ค่ายบันไดที่เป็นเจ้าของเกมวันพีซอะไรแบบนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรต่างๆนานาเลยนะครับคือไม่รู้เขาไปเอาข้อมูลมาจากไหนแล้วแล้วพอไปเห็นคลิปของ X O M อะไรแบบนี้ใช่ไหมแทนที่จะดูคลิปกันให้จบก็ไม่ดูก็จะไปโทษ X O M อีกว่าปล่อยข่าวปลอมทั้งที่ตัวน้องน้อง X O M พยายามที่จะสยบข่าวปลอมพวกนั้นก็งงเหมือนกันครับไอ้ข่าวปลอมดันเชื่อกันแต่กับข่าวจริงดันไปแปลงให้เป็นข่าวปลอมงงไหมผมเองก็งงเช่นกันไม่เข้าใจเหมือนกันครับผม <laughs> งงครับ <sighs> อันนี้ก็พูดมาร่วมหกนาทีแล้วนะครับมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะเพราะว่าประเด็นและข้อมูลมันก็จบแต่เพียงเท่านั้นแต่เหตุที่ยังต้องพูดต่อเพราะผมต้องการให้คลิปนี้มันถึงแปดนาทีนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องถึงแปดนาทีก็ต้องอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่าอ่าผมทำช่องนี้เพราะว่าอยากได้เงินนะครับผมเนื่องจากว่าการที่ทำ YouTube และได้เงินเนี่ยมันก็ช่วยจุนเจือในครอบครัวผมได้หลายอย่างนะครับช่วยเติมเต็มความฝันแล้วก็สามารถที่จะซื้อนู่นซื้อนี่มาลองทำอะไรใหม่ๆได้นะครับอย่างเช่นในช่อง Diary บ่อยและยำที่ตอนนี้ผมก็ได้ลองทำหลายๆคลิปซึ่งก็ได้เงินมาจากช่องเดียวบ่อยนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าสมาชิกหรือค่าอะไรก็ตามซึ่งก็ต้องขอบคุณคนดูเป็นอย่างมากนะครับที่สนับสนุนเราและคลิปนี้อัพไปผมก็หวังว่ามันน่าจะใกล้ถึง หนึ่งแสน sub แล้วล่ะเพราะจากที่ผมเช็คล่าสุดนะครับตอนที่เริ่มอัดคลิปนี้เนี่ยยอด sub ผมก็อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับเหลืออีก สามพัน sub ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมตั้งเป้าไว้ว่าจะต้อง หนึ่งแสน ก่อนปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมแต่มันไม่สำเร็จครับก็เลยตั้งเป้าใหม่ว่าจะต้อง หนึ่งแสน ก่อนสิ้นเดือนกุมภาแต่ไปไปมาๆเฮ้ยยังไม่สิ้นเดือนมกราเลยจะ หนึ่งแสน แล้วซึ่งก็หวังเหมือนกันครับว่าอย่างน้อยก็ขอ หนึ่งแสน ก่อนสิ้นเดือนมกราแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่กดติดตามให้ผมเนี่ยก็กดให้ผมสักหน่อยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ผมสักนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจนะครับไม่กดสมัครสมาชิกไม่เป็นไรขอแค่กดติดตามให้ผมก็พอดูผมทุกคลิปที่ผมทำคอยติคอยรับฟังในสิ่งที่ผมพูดแค่นี้ผมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครกดสมัครสมาชิกให้ผมเนี่ยก็ต้องกราบงามๆครับเพราะเงินตรงนี้ผมก็จะเอาไปใช้อัปเกรดชีวิตผมแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเพื่อเอามาพัฒนาให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรครับผมไม่จำเป็นต้องกดสมัครสมาชิกนะครับแล้วบางคนอาจจะถามว่าพี่จะกลับมาไลฟ์เล่นเกมในช่องเลียวบ่อยอีกไหมก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตัวผมเนี่ยจะไลฟ์อยู่บนเพจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนดูบนเพจเยอะๆเนี่ยผมก็ได้เงินเหมือนกันอันนี้ออกแนวหน้าเลื่อนนะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าทำไมผมถึงได้ไลฟ์เล่นเกมอยู่บน Facebook มากกว่า YouTube นะครับแต่ส่วนเรื่องคลิปเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวมีมาให้ดูแน่นอนนะครับอาจจะลงแทบจะทุกวันนะครับรอดูได้เลยเพราะปีนี้ผมจัดหนักจัดไม่จัดไม่ใช่จัดหนักเลยจัดหนักจัดเต็มกับการทำช่องเป็นอย่างมากครับโอเคนี่ก็พูดภาพมาถึงแปดนาทีสามสิบกว่าแล้วนะครับก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่งูงี้